ครับสวัสดีครับผมนิยมชันศิริหารนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์เลยนะครับได้อยู่ที่สภาคริสตจักรและเป็นการประชุมใหญ่ของกปทแล้ววันนี้ผมได้อยู่กับประธานทั้ง3ท่านนะครับก็อยากจะให้ประธานทั้ง3ท่านมีโอกาสพูดถึง Congress ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 25 เมษายนนี้ครับอยากเริ่มจากอาจารย์บุญรัตน์นิดนึงครับอยากให้เชื้อเชิญนิดนึงครับอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ ก็กบทเป็นผู้ที่ดูแล Congress ของเรามาเป็นเวลายาวนาน ก็ร่วมกัน3สังกัด เหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นทำให้เราไม่สามารถที่จะจัดตามโปรแกรมตามปกติได้ แต่สามารถจัดได้แล้วเวลานี้ก็เป็นอะไรที่เราน่าจะตื่นเต้น ยินดีขอบคุณพระเจ้า แล้วก็อยากจะให้เราทั้งหลายได้ตระหนักว่า เรามีบ้านพี่บ้านน้องอยู่ข้างๆบ้านบางทีเราไม่ค่อยรู้จักกัน เพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสสำคัญที่คริสตชนทั้งหลายที่จะ ไป อยู่ร่วมพันธกิจด้วยกันเป็นพี่น้องกัน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากจะท้าชวนพี่น้อง ชาวสภาคริสตจักรในประเทศไทยได้ ตระหนักในเรื่องนี้และยื่นมือเข้ามาช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ และที่สำคัญขอเอาตัวท่านมาด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม มาโนชแจ้งมุกครับนะฮะสหกิจคริสเตียนประเทศไทย ก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันครับ เหมือนกับท่านประธานสภาได้กล่าวเลยนะครับว่า Congress เนี่ยเรามาถึงครั้งที่ 9 แล้ว แล้วก็เป็นปีที่ 53 ด้วยนะครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่างสภาคริสตจักรในประเทศไทย สหกิจคริสเตียนประเทศไทย และสหกิจจักรแบปติสต์ในประเทศไทย เราร่วมมือกันตลอดที่ผ่านมา และเรามีเป้าหมายร่วมกันครับพี่น้อง Congress 9 ครั้งนี้เนี่ยเป็นการร่วมกันปรึกษาหารือกันวางแผนกันเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐทั่วไทยนะครับ ไปสู่เป้าหมายก็คือ Love Thailand 111 ดังนั้นท่านเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์คริสตจักรหน้าใหม่ของคริสตจักรไทยครับ ดังนั้นขอเชิญชวนพี่น้องเลยนะครับ ว่ามาร่วมกันครับศิษยาบาลผู้นำคริสตจักรอนุชนคนหนุ่มสาว เราเชื่อว่าถ้าศิษยาบาล 1,500 คน หนุ่มสาว 1,500 คน และพี่น้องคริสตชนทั่วไปที่มีภาระใจในเรื่องนี้เนี่ยมาร่วมกันอีก 2,000 คนเนี่ย 5,000 คนนะครับ เราจะเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ ดังนั้นขอเชิญชวนครับ พี่น้องมิชชันนารีที่อยู่ในสหกิจคริสเตียนประเทศไทยศิษยาบาลผู้นำและองค์กรองค์การต่างๆ ในสหกิจคริสเตียนประเทศไทย โดยเฉพาะยิ่งนักศึกษาพระคริสตธรรมคนหนุ่มสาวครับ มาร่วมงานกันครั้งนี้จะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ครับ
เป็นภาพสวยงามนะครับที่เราทั้งหลายพี่น้องมาเป็นหนึ่งใจเดียวกันในที่แห่งเดียวกันในโอกาสพิเศษนี้จะก่อให้เกิดความหนึ่งอันดับแรกฮะให้เรามาสามัคคีธรรมด้วยกันอบอุ่นมากเลยครับสองให้เรามาสื่อสารด้วยกันว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างในจังหวัดของท่านทั้งหลายในภูมิภาคของท่านหรือในเขตของท่านอยู่ แล้วเราจะมาเสริมสร้างกันผมคิดว่าถ้าเราทั้งหลายมีโอกาสได้มาสามัคคีธรรมมีโอกาสได้มาสื่อสารกันและมาเสริมสร้างกันจะเป็นความเจริญก้าวหน้าของคริสตจักรไทยอย่างมากมายนั้นขอพี่น้องในสังกัดของแบปติสต์สังกัดในแม้แต่ในสภาในสหกิจหรือพี่น้องทั้งหลายที่หิวกระหายอยากได้สามัคคีธรรมอยากได้การสื่อสารอันนี้และการเสริมสร้างอันนี้รีบสมัครนะครับมาเลยครับท่านประธานบอกครับเอาตัวท่านมาเลยนะครับพบกันครับ
เมนครับก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่น่าประทับใจนะครับทั้งประธานทั้ง3ท่านอยู่กับเราตรงนี้แล้วพบกันวันนั้นมาจับมือตัวเป็นๆนะครับมาขอถ่ายรูปกับทั้ง3ท่านนะครับก็เป็น
เอเมนโอเค
คุณพ่อฝ่ายวิญญาณนะครับขออนุญาตเป็นตัวแทน
จับมือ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 โอเครวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกันโอเคฮาเลลูยา
พบกันครับสวัสดีครับ
โอเค
แม่นครับ
เอเมน